โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นหนึ่งสี่นะครับผม แต่ว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบเชิงหนาเชิงตึงนะครับผม โอเคก็เราจะเล่นแบบว่ามีเชิงมีเหลี่ยมนะครับผมแบบว่าพยายามเล่นแบบว่าหาจังหวะนะครับผมในการเล่นนะ ส่วน skill ที่เราเอาไปก็จะเป็นแอนดรูฟรอดไนริทัศยานะครับผมก็เซตชิลๆของเราเหมือนเดิม และก่อนที่คนดูจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ทำคลิปมาบ่อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยก่อน let's go
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อ่าลายเครื่องบินแบบนี้ ถ้างั้นเราก็ต้องลงโรงสีสิครับเฮ้ยจัดไป มา ตรงนี้ก็มีแค่ลายเดียวที่เราจะเล่นเท่านั้นแหละ ไปครับลงสี ถ้ามันแย่ก็แค่กลับล็อบบี้ มา
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
เหมือนจะมาสองตี้นะคนดู เดี๋ยวเราหาปืนก่อน ขอแจมๆได้ไหมลูก มีปืนอะไรให้พี่ไหม ชิบหายแล้วมันมีแต่อะไรเนี่ย
ได้ปืนแล้ว
พาดมาก ได้ได้ได้ โอ้โห ชิบหายแล้วมันมันเดินเยอะแยะไปหมดละ เฮ้ย ไปไหนน้อง ไป เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไป เออ สวย ไอ้นี่มันมาหนึ่งสี่เหมือนกับเรานะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆอ้อมนะครับผม เราต้องเคลียร์ข้างบนก่อนนะ ข้างล่างปล่อยมันนัวซัวกันไปเลย เฮ้ย อะไรอ่ะทำไมมันแจมอย่างนั้นน่ะ แย่ละ เดี๋ยวพันยา เฮ้ย มันมาปะเนี่ย เฮ้ย มันมาจริง มาเหรอน้อง มาจริงไม่ติงนังไปครับ
Double kill.
โอเค สวย ไปก่อนไปก่อน โอ้โห เมื่อกี้ฝั่งหน้ากูดัง เฮ้ยลากวางเป้าพลาด โอเค ช่างมัน ต้องรีบเอาออกก่อนเดี๋ยวโดนลาดนะ
Triple kill.
ทางซ้ายเรา เมื่อกี้มันมีสองตัวนะคนดู เดี๋ยวเราอ้อมซ้ายนะ เราจะไม่ต้องโดนหลอยหลัง เผื่อเราอาจจะเจออะไรดีๆ โอ้โห ข้างล่างตั้งไอวอล เฮ้ย ตกใจหมด
Quadra kill.
น้อง ดีนะเราไม่ได้เดินมาตรงๆหน้าโกดังไม่งั้นโดนหลอยหัว ถือว่าเราคิดถูก คิดไม่ผิดจริงๆเลยที่เดินอ้อมหลังมา อืม ข้างล่าง แต่เมื่อกี้มันนั่งอยู่อาจจะมีตัวเพิ่มมาเนี่ย
ขอของหน่อย
อันนี้ต้องระวังนะครับคนดู โอ้โห ข้างบน ไปอยู่ข้างบนว่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเติมกงเติมสต็อกของก่อน มาครับผมเกาะสาม พร้อมแล้ว ไหนข้างบน อ่า มันตั้งไอวอลกันนะครับผม มันไม่ได้มองมาทางเรานะ
ขอของหน่อย
มันเลือกที่จะบวกกันเอง เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเดินไปนะคนดู ถ้าเรา อะไรอะ มายืนอะไรตรงนี้น้อง ไปก่อนเลย
Dominating.
เองอะไปก่อนเลย ให้ตายสิ โอ้โห ข้างบน
ขอของหน่อย
ข้างบนยังบวกกันอยู่นะคนดู เราต้องไปให้ทันนะเนี่ย ไม่งั้นเราไม่ได้กินนะเนี่ย อย่า เหลือให้พี่บ้าง น้อง ยังยิงยังยังไม่ยิงยังมันมันหยุดยิงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนละ โว้ย ยิงใครอะน้อง ไหนพี่ดูสิ เฮ้ย ยิงไม่โดน สวย
Unstoppable.
อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้มันยิงจากทางเนี้ย อยู่ตรงไหนวะ ผมได้ยินเสียงเท้านะ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ไหนวะ ฮะ เอ้า มันอยู่ไหนวะ มาอยู่หลังเราแล้วได้ไง เอ้า ทำไมมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ตามองไม่เห็นละ มาน้อง โอเค ค่อยๆตอด ค่อยๆนวด ค่อยๆนวดนะครับ อืม
Rampage.
เราโดดไปจิงโจ้เลยตอนเนี้ย คือโดดซ้ายโดดขวาแบบไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ <laughs> หมดยัง โอเค อย่างนี้เราก็ฟาร์มฟรีอีสปอร์ตนะ เดี๋ยวเราน่าจะต้องเข้าเมืองพลีก่อน ไปต่อ ของหมดยัง อืม ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยเว้ย พวกนี้ มันน่าจะแบบมาจากทางแบบทางสลิงลงสีอ่ะไม่ใช่ทางสลิงมาลงสีอ่ะ ไอ้บ้านหลังเดียวอ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มดีดกันดีกว่า เราจะต้องไปหาลุยนะครับผม แต่ก่อนจะลุยเราจะต้องไปเอา เขาเรียกว่าเกาะสีนะ แน่นอนว่าเราจะต้องเปิดตู้ เพื่อความปลอดภัยว่าเราจะไม่ตายง่าย
ไปที่คลังแสง
โอเค สวย เดี๋ยวเราเตรียมดีดไปพลิกต่อเลย
ไปที่คลังแสง
มา เราจะโดดเป๊ะไหมเนี่ย ไป ลุยกันเลยดีกว่า แถวนี้ไม่มีคนแล้วเนาะ โอเค หลังคาเหมือนเราจะไม่เห็นคนด้วยนะ เดี๋ยวเราเปิดเอาเกาะสีเราก็จะลุยเมืองพลีกันยาวๆละ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เอามาสิเกาะสีสวยงาม โอ้โห กอซ่าสองกระบอก มีแต่กอซ่าวะตูนี้ เฮ้ย ใครมา ไขหมาไผหมา
ขอของหน่อย
มาทำไมน้อง อุ้ยอย่า ใจเย็นๆน้อง ซองใหม่นี่มันน่ากลัวจริง โอเคสวย โอ้ยแม่ยังดีนะ สเต็ปเรายังได้อยู่ ยิงตั้งช่วงนี้ต้องพยายามใจเย็นขึ้นนะรู้สึกว่าใจร้อนมากเลยแต่เล่นแต่ละทีอะ แบบจะชอบวิ่งหาแบบเอาสเต็ปแบบเน้นผิวเน้นโชว์แอคไงติดแอคติดแอคปุ๊บได้คลิปโคตรยากเลยเราต้องเน้นแบบเหลี่ยมๆรอรอแบบเชิงหนาๆหน่อย จะพยายามนะ คือแบบโดนอย่างนี้คือแบบสู้ยากเลยนะครับผม ข้างหน้าเราไม่มีคน อืม เมืองนี้มันไม่มีคนฟาร์มจริงเหรอเนี่ยกระสุนยังอยู่เลยนะ เฮ้ยอ๋อมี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 กระสุนซองหาย แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้ หรือมันจะลงไปบีมากันหมดละ คือไม่เห็นกล่องศพนะ ผมไม่เห็นกล่องศพเลยอะแย่แล้ว สงสัยเราต้องลงบีมาไปตามหาคนซะหน่อย แต่ว่าเราต้องเอายาฟ้านะ เพราะว่า เราจะได้นี่ไงข้างล่างเรา โอ้ไม่มียาฟ้าว่ะโอ้เกมนี้เล่นยากกันเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเอา airdrop นะครับผมไปเอาตัว airdrop นะเนี่ยคนดูเห็นไหมมุมซ้าย map อะ เดี๋ยวเราค่อยๆลงไปนะครับ แบบชิลๆนะวันนี้เราไม่มีอะไรมากวันนี้แบบเล่นแบบชิลๆดีกว่า อืมไม่มีแถวนี้ไม่มีคนว่ะ คือ มันอาจจะไปออกกันแถว airdrop หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ช่างมัน โอเคเดี๋ยวเราไปบวกข้างหน้าครับผมมันน่าจะไปไหนไม่ได้ไม่ไกลนะ เฮ้ย snipe ว่ะอย่าเพิ่งยิงนะคนดู ถ้าเจอตัว snipe นี่ต้องเข้าประชิดนะถึงจะเล่นง่าย ถ้าแบบไปเล่นระยะไกลนี่โดน snipe สอยเอา เฮ้ยมันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้วเอาปืนไฟไป โอ๊ยชิบหายแล้ว มันออสการ์ โอ้โหสองเม็ดอย่าพึ่ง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  โอ้ยใจเย็นๆน้อง น้องก็ห้าวเหลือเกินเฮ้ยข้างหลัง โอเคสวย เกือบไปนะคนดู ยังดีว่ายังยังพอเชิงหนาได้อยู่ และเมื่อกี้บอกเขายิงไม่ค่อยโดนด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ตัวนี้ต่อเลย โอ้ยโอ้โหไครอส ไครอสว่ะ เดี๋ยวเย็นๆค่อยๆเล่นถอยนะเราต้องถอยก่อน วันนี้จะได้แบบเชิงหนาครับคนดูเราจะไม่ห้าวมาก โอ้ไม่ตายว่ะ โอเคสวยเอาไอ้วอลมาน้อง โอ้ยไอ้วอลชิบหายแล้วไอ้วอลมาน้อง
Killing spree.
เออสวย เกือบไม่เกือบตายแล้วไป สวย โอ้ยเกือบไปแล้วคนดูเจอใครร้อนนี่ ดีนะเราแบบว่ายังพอสู้ได้อยู่ ไอวอลคือแบบใช้ไอวอลเยอะมากเลยนะเล่นแบบนี้ ต้องยิงตั้งยิงตั้งเนี่ยไม่งั้นนี่ถ้าแบบปล่อยปล่อยตัวว่างนี่คือโดนใครร้อนสอยหมดอะ โอเค ไปต่อครับคุณดูเราได้มาสิบสองคิวแล้วเกมนี้ ถือว่าหมานอยู่นะเกมนี้เราเล่นได้ ให้ตลายซะเลย เหลือสิบแปดตัวโอ้โหเกมนี้ยี่สิบคิวได้นะเนี่ยถ้าเอาเอาดีๆนะเพราะว่าต้นเกมเรายิงมาเดือดๆแล้วก็มากลางเกมแล้วก็ยิงมาอีก เหลือแค่ท้ายเกมนั่นแหละมาหลังคามีไหมถ้ามีนี่เราสอยขึ้นเลยนะ อ๋อข้างหน้าเรา อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราดีเราดีเลยดีกว่า มา ไปไหนเจ้าน้องพี่โอมาละ เอ้าหายไปไหน ไปไหนละโอ้ยนี่ไง วิ่งจะวิ่งเข้าตู้น้อง โดดแบบจิงโจ้ ไม่มีไม่รู้ตัว
Killing spree.
ขออนุญาตซื้อโดนหิว สวยงาม มา พี่โอมพร้อมละ พี่โอมพร้อมล่า เฮ้ย ข้างล่างหรือข้างบนเนี่ย ข้างล่างป่าวะ ไม่ใช่โอ้โหอยู่บนหลังคาเสียแดดฟรีคนดู อืม เราต้องรอออกจากเมืองไม่ได้นะ หลังคามีว่ะ ถ้าเล่นอย่างนี้นี่ โอ้โห เสียงมันเหมือนอยู่ใกล้เรามากเลยนะแต่มันอยู่หลังคาผมเสียวว่าจะมีคนแบบอยู่ข้างล่างอะถ้ามีคนข้างล่างนี่คือแบบเราจะโดนหลอยได้นะผมพยายามเดินเช็คอยู่ อืม ไม่มีว่ะ ไม่มีไม่มีโอเคเดี๋ยวเราไปรีหายาฟ้าเพิ่มแล้วกัน ไม่ได้ว่ะ เสียงมันมานี่ไง เสียงมันมาโอ้ยเปิดโดนฮิว โหยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้แย่แล้วโดนยิงไม่โดน เฮ้ยมันยิง เอ็ม เจ็ดเก้า ใส่ตัวเอง มันยิงใส่ตัวเอง ขอได้ไหมขอคิว โอเคค่อยๆต่อไป เอาคิวมา
Killing spree.
สวย ไอวอลเรามาละ โอ้ย โหเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เฮ้ยต้องปิดก่อนโอ้โหติดกระทะ แย่แล้ว แย่แล้วไม่มีแดดด้วย ถอยก่อน ถอยก่อนพี่โอขอถอยก่อน ใจเย็นน้อง โอ้โหเยอะไปหมดเลย ขอโทษพี่ เฮ้ยมีมาร์คส้ม ขอญาตหลอย โอเคตัดได้หนึ่ง เอาคิวมาก่อนไอวอลยิงไม่ค่อยมี
Killing spree.
โอ้โห ใช้คุ้มมากไอวอลตาเนี้ย ขอคิว
Killing spree.
มาไอตัวนี้ ค่อยๆสแนปเอา โอ้ยใจเย็นๆน้อง พี่โอมก็ถอยก็ได้ถ้าจะขนาดนี้ โอ้โห คือมันเอาสุดอะ ฮะ โอ้ยเข้ามาเลยโล โอ้โห วงก็โคตรไกลชิบหายแล้วคนดู เราต้องดีดเฮ้ยเราต้องรีเราต้องรีกล่องหาเครื่องดีดนะคนดู แย่ละ ไม่งั้นนี่เข้าวงไม่ได้แน่เลย เอามาเครื่องดีดเครื่องดีดเครื่องดีด เอ้ยสวยเครื่องดีดมาเครื่องดีดมา เราต้องพันยาก่อนนะคนดู ยาใหญ่เราต้องอด อดทน อย่าเพิ่งตายลูก ยา โอเค วงกำลังจะบีบตอนวงกำลังจะบีบหมอมันจะกินช้าเราต้องเราต้องเตรียมเราต้องเตรียมดีดละมาขอกล่องนี้ก่อน โอเคสวย เอ้า เฮ้ยชิบหายเอายาบักเอ้า อะไรอะยาบักโอ้โห เสียดายอะ โอ้โหเมื่อกี้ มันเหลืออยู่สามตัวไม่งั้นนี่เรายี่สิบคิวเนี่ยโอ้โหเสียดายอะ โอ้โห โอเคคนดูเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคบ๊ายบายเจอกัน